สถานะเราไม่ทิ้งกัน ได้รับสิทธิ์ แต่โอนเงินไม่สำเร็จ เช้านี้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าแล้วสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ใครขึ้นข้อความได้รับสิทธิ์ แต่โอนเงินไม่สำเร็จ เช้านี้เงินเข้า หนึ่งหมื่น บาทแล้ว แนะใครยังไม่ได้รับเงิน เนื่องจากการโอนเงินไม่สำเร็จ ให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชน จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัส Covid-19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บไซต์ให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ทางด้าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เผยข้อความว่า สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จ เนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ แต่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์ เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้ว แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง ทั้งนี้แนะนำให้ทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จ โดยจะมีการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคาร ท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจาก หนึ่ง บัญชีธนาคารถูกปิด สอง บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี สาม ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน สี่ เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์ ห้า เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้ว แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง แนะนำให้ทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับกลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จ จะทำการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคาร อย่างไรก็ตาม สามารถผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่แล้ว โดยไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคาร ขณะที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ถามตอบ ปัญหามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท โพสต์ข้อความว่า รอบการโอนเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีสองกลุ่มจะได้รับการโอนเงินดังนี้ หนึ่ง กลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จ โอนเงินซ้ำทุกวันอังคาร สอง กลุ่มที่ได้รับเงินเดือนที่สอง ประจำเดือนพฤษภาคม สำหรับกรณีโอนเงินไม่สำเร็จ โปรดรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยไม่ต้องเข้าไปแก้ไขอะไรในระบบ รอระบบตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์และโอนเงินตามรอบประมาณ เจ็ด วัน โอนเงินสำเร็จ เป็นต้น ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ